สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของ TeacherFon อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเนื้อหาของชั้นป .4 นะคะ เรื่องการบอกระยะเวลานะคะ จากตัวอย่างนะคะ เวลา 2 นาที 30 วินาทีคิดเป็นกี่วินาทีนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะมีวิธีคิดยังไงนะคะ ช่องที่ 1 คือ 1 นาทีนะคะ 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีเนาะ ช่องที่ 2 ก็อีก 1 นาทีนะคะ 1 นาทีก็เท่ากับ 60 วินาทีนะคะ ส่วนช่องสุดท้ายนี้นะคะ teacher ให้เป็น 30 วินาทีนะคะ ทีนี้นักเรียนเห็นบนเส้นนี้แล้วใช่ไหมคะว่า 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีนะคะ แล้วก็มีที่เหลืออีก 30 วินาทีนะคะ เราก็จะนำมาคำนวณนะคะ ถ้า 2 นาทีนะคะ ก็จะคิดเป็นเท่าไหร่คะ 120 วินาทีนะคะ คือ2คูณ60 นะคะ เท่ากับ 120 หรือ 60 บวก 60 นะคะ ได้เท่ากับ 120 อันนี้คือสำหรับ 2 นาที เมื่อเรารู้แล้วว่า 2 นาทีเท่ากับ 120 วินาทีนะคะ นักเรียนก็เอา 30 วินาทีที่เหลือนะคะ เข้าไปบวกเพิ่มนะคะก็จะได้เวลา 2 นาที 30 วินาทีเป็น 150 วินาทีแล้วนะคะ ลองมาดูตัวอย่างในลักษณะเป็นโจทย์แบบนี้กันดูบ้างนะคะ เขาบอกว่าภาพยนตร์เริ่มฉายเวลา 12:30 น.นะคะ สิ้นสุดนะคะ 15:15 น.ภาพยนตร์ใช้เวลาฉายนานเท่าไรนะคะ เราจะมีวิธีคิดยังไงนะคะ ไปดูวิธีคิดแบบที่ 1 กันเลยนะคะ จาก 12:30 น.นะคะ ไปหา 13 นาฬิกานะคะ คือเวลาเท่าไหร่คะ ใช้เวลาไป 30 นาทีนะคะ จาก 13 นาฬิกาไปถึง 14 นาฬิกาใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงจาก 14 นาฬิกาไปถึง 15 นาฬิกาใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 15 นาฬิกาไปถึง 15:15 น.นะคะ ใช้เวลา 15 นาทีนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ จากรูปข้างบนนี้นะคะ มันมี 1 ชั่วโมงอยู่กี่อันคะ 2 อัน นักเรียนก็จับมารวมกันใช่ไหมคะ ส่วนนาทีนะคะ มี 30 นาทีกับ 15 นาทีก็จับมาบวกกันนะคะได้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ มาดูวิธีคิดแบบที่ 2 กันดูบ้างนะคะ ถ้านักเรียนเริ่มต้นที่เวลา 12:30 น.ไปหาเวลา 13:30 น.นะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นเวลาผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะคะ จาก 13:30 น.ไปถึง 14:30 น.นะคะ ก็ผ่านไปอีก 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ จากเวลา 14 นาฬิกาไปถึง 15 นาฬิกานะคะ นั่นหมายถึงว่าผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะคะ จากนั้น 15 นาฬิกาถึง 15:15 น.นั่นหมายถึงภาพยนตร์ฉายไปอีก 15 นาทีใช่ไหมคะ รวมแล้วนะคะ ก็เท่ากับ 2 ชั่วโมง 45 นาทีเหมือนกันนะคะ คิดได้ 2 แบบนะคะ สักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างนี้บ้าง เขาบอกว่าน้องออนใช้เวลาอ่านหนังสือและทำการบ้านจนถึงเวลาเข้านอนนะคะ น้องออนมองเวลา แสดงนาฬิกา2เรือนแบบนี้นะคะ ซึ่งเรือนที่1น่ะคือเวลาเริ่มอ่านหนังสือและเวลาทำการบ้าน เรือนฝั่งขวามือคือเวลาเข้านอนนะคะเขาถามหาว่าน้องออนใช้เวลาเริ่มอ่านหนังสือและทำการบ้านจนถึงเข้านอนเนี่ยเป็นเวลาทั้งสิ้นเท่าใดนะคะ จากนาฬิกานะคะ น้องออนเริ่มอ่านหนังสือเวลาเท่าไหร่คะ เวลา 18:20 น.ใช่ไหมคะ เพราะว่าเข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 4 นะคะ ส่วนเข็มวินาทีอยู่ที่เลข 12 นะคะ คือเวลา 18:20 น.นะคะ แล้วน้องออนเข้านอนเวลาไหนคะ น้องออนเข้านอนเวลา 20 นาฬิกาใช่ไหมคะ เพราะว่าเข็มสั้นชี้ที่เลข 8 นะคะ มันคือเวลากลางคืนเนาะ เวลาเข้านอนนะคะ 20 นาฬิกานะคะ เรามาดูวิธีคิดกันดูบ้างนะคะว่าวิธีที่ 1 เราคิดยังไงนะคะ เราก็เริ่มต้นที่ 18:20 น.นะคะ ไปจนถึง 19 นาฬิกาใช่ไหมคะ คือน้องออนใช้เวลาไปแล้ว 40 นาทีใช่ไหมคะ แล้วจาก 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ คือเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นน้องออนใช้เวลารวมกันทั้งหมด 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ นี่คือวิธีคิดแบบที่ 1 มาดูวิธีคิดแบบที่ 2 นะคะ แบบที่ 2 ถ้านักเรียนเริ่มจาก 18:20 น.ไปจนถึง 19:20 น.นะคะ ก็คือเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วจาก 19 นาฬิกาไปถึง 20 นาฬิกานั่นคือเวลาเข้านอนของน้องออนใช่ไหมคะ ก็เท่ากับ 40 นาทีเหมือนกันนะคะ ได้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีเท่ากันนะคะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะกับการบอกเวลาหรือการบอกระยะเวลานะคะว่าเริ่มต้นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันฝึกเนื้อหาทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ